เอ๊ะ มีแต่ของผู้ชายทั้งนั้นเลย นายไม่ซื้ออะไรเลยเหรอ
ผมไม่รู้จะซื้ออะไรครับ
ก็ ซื้อให้แฟนนายไง นายไม่มีแฟนหรอ
งั้น ผมไปดูของตรงนู้นก่อนดีกว่าครับ
ไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนวะ อย่าให้จับได้ด้วยหัวขโมย ตามมา
ไปแล้ว
แกเป็นขโมยเหรอ
ใครพูดอะไรวะ อะไร ไม่ใช่ขโมยเว้ย แกเป็นใคร
ฉันเป็นพลเมืองดี
มันเกี่ยวอะไรด้วยวะ
พลเมืองดีก็ต้องจับขโมยไม่งั้นจะเป็นพลเมืองดีได้ไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยฉันไม่ใช่ขโมยเว้ย
ไม่ใช่ขโมยแล้วไปหลบทำไมฮะ
ก็บอกว่าฉันไม่ใช่ขโมย
เฮ้ยมันมานู่นแล้ว
ไหนวะ
ชัดเป๊ะ
อย่าไปชี้หน้าด้วย
ไม่
เฮ้ยแน่แน่นี่เอาจริงสงสัยต้องการปะทะ มา เฮ้ย เสื้อเปิดหมดเลย
ต่อไหมต่อไหม
มา
มา
หยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เฮ้ยมันอยู่นั่น
นี่ หยุด หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ นายก่อเรื่องอะไรอีกเนี่ย
นาย
ไอ้นี่มันคือขโมย
มันขโมยกระเป๋าเงินผม
คุณตะกัน เดี๋ยวจ่าใจเย็นๆก่อน
อยู่นิ่งๆ
ฟังก่อน
ไอ้หมอนี่มันเป็นใครวะไม่เคยเห็นหน้าเลย
นี่ คนงานใหม่ของพ่อฉันเอง
เอาตัวไปโรงพักทั้งสองคน
ครับ ผมเป็นพลเมืองดีครับ
เชิญคุณด้วยคุณสกัน
เฮ้ยอะไรคุณตำรวจ
เชิญนายด้วยพลเมืองดี
BUGABOO อินเตอร์